คุณบูล คุณบูลครับ
What were you doing?
Sorry, I thought you were someone else. Sorry. ผมก็เคยอกหักเพราะผู้หญิงหลายคนเหมือนกันนะฮะ อย่างเช่น แฟนคนแรกของผม ผมอุตส่าห์ตามมาถึงที่นี่ พอผมมาถึง เขาก็ทิ้งผมไป ไปมีคนอื่น ตอนนั้นเนี่ย ผม อกหักแทบตาย
แล้ว คุณอาฆาตผู้หญิงกับการอกหักครั้งแรกหรือเปล่าคะ
นี่คุณเห็นผมเป็นอะไรฮะเนี่ย ผมยังมีจิตใจที่ปกติดีอยู่นะ ผมไม่เคยคิดอาฆาตใครหรอก
แต่มันไม่น่าเชื่อเลยนะคะที่คุณคบผู้หญิงมาหลายคนแล้วแล้วไม่เคยคิดจะแต่งงาน
ไม่ใช่ฮะ ผมไม่เคยบอกคุณเลยว่า ผมจะไม่แต่งงาน ผมเคยคิดที่จะแต่งงานอยู่หลายครั้ง คิดอยู่เสมอ เพียงแต่ว่า ผมยังไม่เคยเจอผู้หญิงคนไหนที่ผมอยากจะแต่งงานจริงๆ อย่างคุณ